ตักกี้
กระโดดลงสระแต่ทันทีที่เธอเงยหน้าขึ้น เธอเห็นว่าโรลินยืนอยู่บนฝั่งรอเธออยู่แล้ว เสียงกรีดร้องอันน่าสมเพชของเด็กหญิงทำให้เคทในห้องถัดไปตื่นตกใจ นางเห็นชายผู้นั้นอยู่ริมสระก็กลัวมาก ผู้หญิงอีกคนก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติเธอเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมาที่ประตูหน้า แต่ก่อนที่เขาจะได้ชี้แจงสถานการณ์ ผู้คุมก็ถูกโรลินโจมตีอย่างไร้ความปราณี เด็กผู้หญิงยังยากที่จะหนีความตาย ตอนนี้ทั้งคฤหาสน์เหลือเพียงเคทคนเดียว เธอวิ่งไปที่ห้องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและปิดเบรกเกอร์ จากนั้นถือกล้องถือไม้เป็นอาวุธเตรียมที่จะซ่อนตัวในมุมที่จะโจมตี โรลิน เธอทิ้งกล้องตัวสุดท้ายไว้ เธอจงใจปรากฏตัวต่อหน้ากล้องเพื่อหลอกล่อชายคนนั้น แล้วพุ่งออกไปจู่โจมทันที เธอแทงเขาด้วยไม้ โดยไม่คาดคิดความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของโรลินนั้นแย่มาก และเขาก็ดึงไม้เท้าออกมาโดยตรง เขาผลักเคทล้มลงกับพื้น ดูเหมือนแทบจะหนีความตายไม่พ้น จากนั้นกล้องที่อยู่ด้านข้างก็ช่วยพาเธอลงมาได้สำเร็จ เรื่องนี้บอกเราว่าอย่าไว้ใจอะไรบนอินเทอร์เน็ต
เด็กคนนี้กำลังจะดูพ่วงในของรถฟอร์ดมัสแตงคันนี้แต่ถูกผู้จัดการของร้านห้ามและบอกว่าห้ามจับแม้ว่าเด็กคนนี้ได้ขอโทษมาแล้วแต่เขาไม่ยอมจึงไปตามหาพ่อของเด็กคนนี้และพูดอีกครั้งสิ่งที่เพิ่งพูดเมื่อกี้ท่านสามารถควบคุมเด็กได้ไหมครับว่าห้ามจับรถไม่เป็นไรคุณคือใคร
จะว่า โอ้โหโคตรเหนียวเลยตอนเนี้ยข้างเหนียว
คนนี้เป็นผู้จัดการของบริษัทนี้เขาอยากเอาตำแหน่งของตนเองเพื่อจัดการคนอื่นแต่เขาไม่รู้ว่าวันนี้ตัวเองรังแกผิดคนไปแล้วผู้ชายต่อหน้าเขานี้เป็นนักแข่งรถที่มีชื่อเสียงใหม่เขาได้รับการเรียนเชิญจากบริษัทนี้มาโฆษณารถแข่งขันหนึ่งรถคันนี้จะเอาไปแข่งในการแข่งขันระดับโลกลีแมนส์ในปีค.ศ.
ไม่เหนียวแล้ว โดนหัวเหนียว โดนหัวเหนียว
1966 แข่งขันกับเฟอร์รารี่ช่วงก่อนหน้านี้ฟอร์ดอยากซื้อบริษัทเฟอร์รารี่แต่รองประธานบริษัทของฟอร์ดอยู่ต่อหน้าประธานบริษัทเฟอร์รารี่ดูถูกคนอื่นเขาจำปฏิเสธการขอซื้อครั้งนั้นและรองประธานบริษัทกลับไปพูดเกินจริงไปใส่ร้ายบริษัทเฟอร์รารี่ต่อหน้าประธาน
มัน
ฟอร์ดเขาบอกว่าท่านไม่ใช่เฮนรี่ฟอร์ดเป็นเพียงฟอร์ด
แม่แท็กซี่ดีป่ะ
2 ฟอร์ด 2 เกลียดคนที่พูดแบบนี้มากจึงตัดสินใจไปหาวิศวกรที่ดีที่สุดมาหาได้นักแข่งที่เก่งที่สุดไม่ต้องรู้ว่าต้อง
ไม่ให้ไปมั่วเด้อเดี๋ยวมันมั่ว